แต่รวมทางขึ้นนะครับเข้าชานชาลา2เนื่องจากวันนี้นะครับ ขบวน32กับ38เวลาไล่เลี่ยกันนะครับก็เลยให้38มาทางขึ้นจะได้ไม่ต้องรอทาง32จะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะครับ32ช้าอยู่ประมาณ40นาทีนะครับส่วน38ช้า5นาที
38เดินหน้าหยุดรถจากไปชานชาลานะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 38 และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 46 ต้นทางสถานี Sungai Kolok และสถานี Padang Besar สู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
พ่วง2บยทนะฮะ